อะไร
คือ
ดูฮะ
ถ่ายซิหมูย่างนั่นเองนะครับ
โอ้หมูย่างเมืองนครครับ ต้องขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับท่านอนุกูลตังคณานุกูลชัยนะครับและนะครับท่านนายกนิวัฒน์เจวริยบุญญานะครับประธานกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองนครพนมนะฮะและก็ท่านนายแพทย์สมคิดนะครับสุริยเลิศถือมีดอิโต้เลยนะฮะเตรียมสับนะครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับท่านสักครู่นะครับ
หมูย่าง สักครู่นะครับสักครู่นะครับเตรียมสับแล้วก็หมูย่างดีนะฮะเตรียมทุกท่านเตรียมชิมความอร่อยได้แน่นอน พร้อมแล้วนะครับเราจะนับพร้อมๆกันนะครับ พร้อมนะครับ1 2 3เชิญครับสับลงไปเลยว้าว ถือว่าเป็นการเปิดมหกรรมนะครับอาหารปลอดภัยของดีเมืองนครครับ เย้ และตอนนี้ยังเหลือท่านนายกนิวัฒน์นะฮะโอ้กระเด็นมาถึงนี่เลย
รอดูฝีมือการสับของท่านนายกนิวัฒน์ด้วยนะครับ
ดูกันดีกว่าครับ
ชกโอ้โห
เย้ ถือว่าสมบูรณ์แบบครับกับการเปิดมหกรรมอาหารปลอดภัยของดีเมืองนครนะครับปี 2555 ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอนุกูลตังคณานุกูลชัยนะครับและต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านนิวัฒน์เจวริยบุญญานะครับประธานกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองนครพนมนะครับและก็ต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของนายแพทย์สมคิดสุริยเลิศนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพนมด้วยครับ และต้องขอบคุณนะครับสำหรับท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมครับท่านนายแพทย์วิรัตชีวเรียงโรจน์นะครับ และคุณอัชราพงษ์นินครับสาธารณสุขอำเภอเมืองนครพนมนะครับและที่เป็นที่ปรึกษากองทุนด้วยและท่านประธานชมรมอาหาร